นี่ครับ เย็นนี้เราก็มาอุ้ยหาดักหนูครับ แหม น้องมอยอยากดักหนูแบบอะไรนะ บ่วง ไหน แบบบ่วง
ใช้บ่วง
ใช้บ่วงดัก
ลองดัก
กำลังดักเงินอยู่กับเฮียเก่ง ประมาณยี่สิบอัน ไปไปดักกันดูดิว่าเราจะได้กันไหม จอจอจออ่ะน้องมอยจะมาดักหนูโชว์จอจอจอ
เฮ้ย ได้กลิ่นพริกแกงผัดเผ็ดหนูอะ
แม่ กลับยังไม่ได้ดักก็ยังพี่แกงดักเผ็ดอะไรนะผัดเผ็ดหนู
อืม
อือหือ
นั่น
ทิ้ง
ก่อน
กลางรู จื้อเอาวงเดียวนะป่ะเลือกแค่
มันก็ไม่เท่าเนี่ย
โอเคโอเคแค่ก็ได้
ลองใหม่ก็ได้นั่นไง
นั่นไง ยิงและลั่นลั่น
นี่
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณห้านาทีครับก็ยังไม่เสร็จกับการดักหนู
อันแรกอันเนี้ย
พี่ขอคน
เรามีประมาณยี่สิบอันครับยี่สิบอันอันละห้านาที ยี่สิบอันก็ประมาณหนึ่งร้อยนาทีมืดพอดีครับไฟ
ไม่รีบไม่รีบ
หนูออกหมดแล้วครับ เราก็ยังดักหนูกันไม่เสร็จ
เรียกกระจิ้มมันจะได้ไวขึ้น
แม่ได้ละ
โอเค
โอเค
ไม่งั้นเราได้กลับบ้านดึกแน่นี่ครับได้แล้ว
นี่ครับ ไป
ไป
ดักสองกันต่อดูที่ว่าจะ ลงยังไงได้หรือจะลงยังมีอุปสรรค ง้างปั๊บ ง้างแล้วง้างแล้วง้างแล้ว เอา จื้อ
ลง
ลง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 จื้อโอ้โห เป็นไงเป็นไง ดีเลย อ่า
ไป
ไป ตักต่อ
นี่อีกนะ
อืมนี่ก็รู้ใหญ่นู่นอีกนะอุ้ย
อุ้ยรูเยอะเลย
คุ้นเลยเอาจิ้ม
จิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ดูไหมกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ว้าย ว้าย
ว้ายว้าย
เซิร์ฟก่อนเซิร์ฟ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 
อันนี้แผนกส่งครับ
ไอเราก็คล้องไปเถอะนี่ขยันลั่นจริงๆ
รู้จัก อันนี้นักบอลเก่าเนี่ยรู้จักส่งเลย
เราก็ test ก่อนไงอันนี้ผ่านอีกแก
ผ่านหมด
test ก่อนไงว่ามันลั่นหรือเปล่า
ไปเทสทุกอันน้ำมืดก็ไม่ได้ดักนะหมอยนะ อ่านั่นแหละมันก็จะมาตามรูแหละ นั่นแหละ
แหมระดับนี้แล้ว
ไม่ลั่นไม่เหลือหลายคันแล้ว
ลั่นทุกคัน
แต่เวลาจริงๆหนู ไม่ลั่น จึ๊ก
เสียงอยู่นั่นน่ะ
จะอยู่ในนา
เหมือนเครียดเลยจ้ำจ้ำ อืมพี่ยินเสียงแล้วจ้ำจ้ำ
ไปเสร็จแล้ว
อ่า
ไป เอ็งเอ็งนั่นมา
มาปัก ผักกระดีดปาก
เอานู่นมา
ปักรูไหน
ดูเยอะ นี่ไง
เจออยู่
นี่ไง
เนี่ยฝั่งนี้ก็รู้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเดินมาเหยียบกลับดิมดฝั่งนู้นเลย
ยังไง
มาครับตอนนี้น้องมดจะมาดักหนูให้เรากิน ชึก ถั่วต้ม นี่นี่นี่
อ๋อ
มันอุดรูไว้ มันอุดรู มันอุดรู
เนี่ยนะ
เออแล้วปักนี่เลยปักทางลงมาเลย ปักลงมาได้เรื่อยมันนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม ลงไปหน่อยลงไปหน่อย
เนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ ตรงเนินๆน่ะ นั่นแหละ ดูดิมันกลับไปฝั่งไหน เออฝั่งนั้นถูกต้อง โน่นคนทำ ทำที่ดักหนูทำขวด ทำขวดอะไรหมด
อืม
ขวดคาราบาว
<laughs> อึด ลงไม่ลงลงไม่ลง
ยินเสียงปังเลย
อึด ตุดลงนะ อาจารย์ ผมก็ลุ้นไปเถอะ ก็ยังไม่เข้าทิ้ง ยังยังยัง เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวพักก่อน นี่ระดับสองอันคู่เลยครับ ไปดักกันต่อ
ไป
นี่ทางมันเริ่มวิ่งเริ่มหมับเลย
อืม น่าจะเยอะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆมาดิเดี๋ยวตกของ
ไม่เดินช้า แต่มันมืด
ไม่รู้ดักตามทาง นี่ครับ อันนี้เราดักตามทางนะ ทางวิ่งเลย ใส่เสียม จะวิ่งไปทางไหนวะ
อืม
จากกล้องกับลูกกระโอยที่นั่นโอ้ย มับ นี่ครับ ปุ๊บ ติด ไปอีกอันหนึ่ง มาที่สิ่งกันเลย
เนี่ยทาง
ทางลง
ถ้าทางขึ้นอ่ะ
ทางขึ้น ต้องดูว่าฝั่งนู้น เป็นทางถ้าเราดูฝั่งนี้จะเป็นทางลง ถ้าย้ายดูทางขึ้นต้องลงดูเนี่ยนะ มันจะเป็นทางขึ้น
อ๋อ ใกล้พี่ดูเลยนะ
พี่ไม่อยากดูไม่อยากดูทางลง บ่วงนะครับ นะ ผมติ๊ก
มองยังไงกลม
พยายามเหมือนกันพี่ก็พยายามมองให้มันกลมเหมือนกัน เนี่ย
ยังยังไม่มองอีก
ยังยัง
ไป
เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนคืนกันสักทุ่มกว่าๆเดี๋ยวผมจะมารออีกทีกับแค่มืด ดูที่มันจะมีหนูออกไหมแต่มันอุดรูเยอะเลย ไป ไปไปส่ง หมดปะ เดี๋ยวเราไปเลาะหนูกันครับ กี่ทุ่ม
สามทุ่มกว่า
เกือบสี่ทุ่มครับไปดูดิว่าจะมีหนูติดปะกลับประมาณ ยี่สิบกว่าอัน นี่มาจ้องอันนี้ เอ๊ะทำไมมันขาดได้ไงวะ
จ้องพักหนึ่งอะ
ทำไมยางไม่มีวะ ของเขา
เอาดูตรงหัวนี่ไม่ใช่ของเรา
อืมก็แค่เหมือนมัดเฉย ทำทีเดียวจริงๆพอเริ่มหนาวปุ๊บมันไม่ออกมันออกแค่ประมาณหกโมงทุ่มนึงเนี้ย พอตอนเรามาเรามาถึงโมงครึ่งได้สามตัวติดติดสามตัวจะได้สองตัวโอกาสอยู่ เฮ้ยนี่ไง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 
คุณติดเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ากำลังดึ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 งเลย
นี่ เอาจากรู
เออ
อีที่ดักหัวทิ่มหัวตำ
อะไรที่อยากจะไปไหน
อืม
เอ๊ะได้ผลเว้ย ตาแดงเลยดิ
มันจะดักแล้ว
ติดนาน
พี่เอาหนูออกติดแล้วดักใหม่ ไปดักตรงอื่น
ตาตัวตัวตาแดงเลย
ต้องเอายาใส่ หนูเป็นโรคตาแดงไง
อ๋อตกไม้เลยตัวดูกัดไม้
ไปไปดูข้างหน้าต่อ
อันนี้มาจากไหน
ตรงนู้นน่ะหน้าไปดักนี้
โอ้ไกลจัง
นี่จะไปดักไหน
อันนี้ไม่ติด
ไปดูข้างหน้ากันเลย
อืมไป
มันมีข้างหน้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
นู่นนะข้างหน้านะ ฮะ ของเราปะ
นี่หนูดักอันแรกเลย
ยางยาง จะเหมือนอะไรมันชนเข้าไป
เออ
แล้วยางมันไปไหนอะ
หลุดเหรอ
ไม่ใช่หรือใช่เอ็งดักหรือมันทำไมเก่าจังอะ แล้วยางไปไหน
เราไม่มีอันนี้นี่
เออพี่ว่าของเราไม่มีนี่นี่ ไม่ใช่ของเราหนูของเราอยู่นู่น
อันนี้อันเก่าเหรอ
เออของใครไม่รู้ นี่ของเรานี่ ยาง มันไม่ออก หลงกลับตัวเองซะแหละกลับใครก็ไม่รู้ยางเปื่อยเลยแล้วก็ยังว่า ใช่ไหมใช่ไหมติดไหมติดไหม
ติด ติดแล้วติดแล้ว
ติดไหม เฮ้ยติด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 จริงจริงติดจริง กลับอยู่ไหนอะ นี่ติดอยู่แถวนี้เนี่ย มัน
เนี่ย
จับไม้ที่ไม้อยู่เนี่ยเออนั่นไม้เอ็นอยู่นะ มาแล้ว
อ๋อฮะเพิ่งติดเลยเนี่ย
ดึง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 อาจารย์นี่
เพิ่งติดเลย
ระวังระวังกัดระวังกัด หนึ่งแต้มแต้มแรก
ไม้หลุดด้วยเนี่ย
ไหน มัน
ไม้หลุดออกไปข้างนอกอ่ะ
ใช่มันดึงไปไงมันก็อย่างนี้แหละมันที่ข้างป่าเราต้องดูมัน มันวันๆอ่ะ เราบอกมันกัดมือนะถือห่างๆนะ
นึกว่าเสียงอะไร แคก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 
เอ็งดูข้างป่านะเผื่อมันลากลงไป แบบยุกจุก หืม
ลูกขี้
โอเค เอาขี่แล้วก่อนเลย เอาตรงไหน
จะบ้าไง
ทำไม
เดี๋ยวเขาก็เห็นกันหมดสิ
เขาจะไม่เห็นนะ
ในกล้องไง
จะขี่ให้กล้องดูกี่ล่ะ
นี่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 ตัวนึง
อ๋อ
ตกใจเลยอ่ะ
อืม
อ๋อเพิ่งได้ด้วยอ่ะอุ๊ย
ระวังนะ เป็นไง
นานนานนาน
เอาเอาไว้ใกล้ไกลมันกัดกัน
นี่ ได้สองแต้ม
รอมันกัดนิ้วนะ
กัดก็เจ็บ
เออ
ได้สองแต้มแล้วอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บเดียวนะ
ใช่
ถ้าเราปล่อยไว้แค่แป๊บเดียวนะถ้าเรามาอีกเราจะได้อีกเดี๋ยวเรา ไปไว้ที่รถก่อนแล้วก็ปักไว้เหมือนเดิมปักไว้ข้างทาง
ใช่หรือเปล่า
ไปแล้ว กัดมับร้องไห้อีก แต่เนี้ยสองมือสองไม้แล้ว ถ้าได้อีกตัวจะเอาปากคาบไปดูแล้วเนี่ย
ไปไปดูต่อ
อันนี้ออกจากไม้แล้ว
ใช่
นี่
เอาออกจากไม้แล้วเราจะเอาไม้ไปปักต่อไงเวลาเดินขากลับเราก็ปักต่อ
อืมอะไรขยับอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่อันนึง
มันมันลากมาเอ้ยมันติดติดติด
ติดมันติดอยู่ตรงนี้
เออ
ไหนหนูเอ้ยเจอไปแล้ว
ขาด ไปแล้ว
ไปแล้วหนูไปแล้ว
เออเอ็งดึงอ่ะเอ็งดึงขาดแป๊ดเลยอ่ะ
หนูติด หนูติด
หนูติดอะไร
หนู
โอ้โห
รองเท้าอยู่เนี่ยแล้วหนูไปไหนแล้วอะ
มันวิ่งมาแป๊บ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 แถวเนี้ย ก็เอ็งดึงอ่ะมันก็ขาดแล้วติ เนี่ยน้ำขุ่นๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยน้ำขุ่นๆอยู่เนี่ย
โทรศัพท์หนู
เอา มันขาดตรงไหนนะขาดเชือกหรือขาดอะไร ไปขาดขาดยางหรือขาดขาดอะไร
มันไปหมดกระตุกเลยอะ
เออน่าจะ จับได้อยู่มั้งเนี่ยแถวๆเนี้ยมันไปอยู่แถวๆเนี้ย ลงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ไปนู่นนู่นนู่นไม่ใช่ไม่ใช่ลงฝั่งนี้ไป
ไง
นู่นลงฝั่งนี้ไปมันอยู่แถวๆนี้นะ น้ำขุ่นๆเนี่ย ใช่ไหม แต่มันไม่วิ่งมามาสิ้นสุดตรงเนี้ย เห็นไหม มันต้องลากยางมาด้วยละ
มันไปไวมาก
ก็พี่จะมาส่องนี่เองบอกให้ดูหนูติดหนูติดพี่ก็หันไปหาเองก็ไม่ได้หันมาส่องต่อไง
รองเท้าติด
อืม เดี๋ยวดูนี่ฮะ เปิดมาแถวนี้ ไม่มีอ่ะไม่ยุบไม่ยับเลย เองไม่ค่อยๆดึงอ่ะหนูมันเกาะมันก็ขาดดิ
แทบ
จะแพบ
มาหาหนูด้วยย่ำนาเนี่ยค่ะ
อืมจะแพบ
แล้วหนูไปไหนอะ
มันหักไปเองหรือไม่ได้หักหรือมันหลุด
หลุดหมดเลย
เสียมันนะแป๊ก เนี่ยหนูเองอยู่เนี่ยมาวางไว้เนี่ย ยางมันหลุดแป๊ดไปอ่ะ
หรือว่ามันต้องนอนหมอบอ่ะ
อืมช่างมันเถอะมันหาไม่เจอ มันไม่ก๊อกไม่แก๊กแล้วอะตอนแรกก๊อกก๊อกก๊อกพี่ตามมาเองบอกว่าเองติดพี่ก็เลยไปส่องแล้วก็หายไปเลย กันไปจะได้แค่สองตัว
รองเท้าติด
อืม